สวัสดีค่ะ พี่ๆช่องฟอร์ดสิริทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะสินะคะจะพามาชมรถนะคะคันนี้สีน้ำเงินคันนี้นะคะ เป็นรุ่น DBL XLT เกียร์ออโต้นะคะ ราคา 902,000 บาทนะคะแล้วก็คันนี้นะคะมาพร้อมกับชุดแต่งนะคะ F-150 ด้วยนะคะ เดี๋ยวสิพาไปชมรถ1รอบนะคะ ไปดูเลยค่ะ รุ่นนี้นะคะจะเป็นกระบะ 4 ประตูนะคะ XLT นะคะ เครื่อง 2.2 นะคะ ราคา 902,000 บาทนะคะ เป็นรุ่นเกียร์ออโต้นะคะ แล้วก็คันนี้นะคะ ชุดแต่งของเขานะคะจะเป็น F-150 มาพร้อมกับแม็กขอบ 18 นะคะ แล้วก็ยก 2 นิ้วด้วยนะคะ เดี๋ยวสินะคะจะพาพี่ๆทุกท่านนะคะไปชมนะคะว่าความสวยคันนี้นะคะ แต่งอะไรไปบ้างนะคะ ไปดูเลยค่ะ ด้านหน้านะคะตัวนี้นะคะจะเป็นกระจังหน้านะคะ ทรงของ Raptor นะคะ เป็นพื้นดำด้านนะคะทำเป็นตัวหนังสือสีดำนะคะ แล้วก็ตัดด้วยขอบสีน้ำเงินนะคะ สีเดียวกับตัวรถนะคะ มาพร้อมกับตัวไฟ on สีขาวนะคะ 3 จุดนะคะทำให้ตัวกระจังหน้ารถนะคะ ดู match กับตัวสีรถสีน้ำเงินมากๆเลยค่ะ แล้วก็ชุดนี้นะคะจะเป็นครอบชายกันชนนะคะที่มาในเซ็ต F-150 นะคะ จุดเด่นของเขาจะเป็นไฟตัว C ตัวนี้แหละค่ะ ไฟ LED ใช้งานได้จริงนะคะ มีไฟตัวนี้เลยนะคะ มาพร้อมกับครอบชายกันชนนะคะ ด้านล่างสีดำนะคะ พื้นดำนะคะ แล้วก็ตัด texture นะคะ เป็นสีบรอนซ์นั่นเองค่ะ แล้วในส่วนของตัวไฟหน้าของรุ่น XLT นะคะ จะเป็นโคมของโปรเจคเตอร์นะคะ แล้วก็สีก็ทำการใส่ในส่วนของครอบไฟหน้าไปให้แล้วค่ะ ด้านข้างนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นคิ้วล้อ 6 นิ้วนะคะ แบบมีหมุดนั่นเองนะคะ เป็นคิ้วล้อสไตล์ออฟโรดนะคะ ตัวนี้นะคะ แล้วก็มาพร้อมกับตัวแม็กขอบ 18 ค่ะ ซีรีส์เบอร์ยางนะคะ 265 นะทับ60 นะคะ R18 นะคะ เป็นยาง all terrain วิ่งได้ทุกสภาพถนนเลยค่ะ และคันนี้นะคะสีทำการยก 2 นิ้วนะคะ ในเซ็ตชุดยกปกตินะคะ ใส่ลูกหมากกันโคลงนะคะ แล้วก็ก้อนหนุน 2 นิ้วนะคะ แบบนี้เลยนะคะทำให้รถนะคะดูมีความเป็นออฟโรดนะคะมากขึ้นนั่นเองค่ะ และในส่วนของตัวเซ็ตครอบนะคะ ตัวนี้เป็นครอบ 2.2 นะคะ ครอบดำนะสีทำการใส่ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ตัวกระจกนะคะ เป็นกระจกไฟฟ้านะคะ เป็นกระจกปรับไฟฟ้า มาพร้อมกับไฟเลี้ยวที่ตัวกระจกนั่นเองค่ะ และเบ้ารองมือนะคะ คิ้วกันสาดนะคะ แล้วก็ราวหลังคาตัวนี้สีแต่งให้เรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วก็สติกเกอร์นะคะ จุดเด่นของสติกเกอร์คันนี้นะคะ เป็นแบบเฉพาะตัวมากๆเลยนะคะ ซึ่งสั่งตัดนะคะ เป็นชื่อนะคะ เป็นชื่อร้านนะคะ ของลูกค้านะคะ ของพี่วินัยนั่นเองนะคะ ซึ่งพี่วินัยนะทำการเปิดร้านแบตเตอรี่นะคะ เป็นสวรชัยนะคะ แล้วก็สั่งตัดสติกเกอร์มานะคะทำเป็นพื้นนะคะ สีเทาอ่อนนะคะ ตัดเป็นขอบสีดำนะคะ แล้วก็ด้านท้ายนะคะ ตัวนี้นะคะ ติดเพิ่มเติมในสติกเกอร์ของรุ่นรถ Raptor นั่นเองนะคะ เป็นเฉดสีเทาอ่อนนะคะ แล้วก็ตัดเป็นตัวหนังสือ Raptor นะคะ สีขาวตัดด้วยขอบดำค่ะ แล้วก็สติกเกอร์ 4x4 นั่นเองค่ะ ส่วนด้านท้ายนะคะ ตัวนี้จะเป็น roll bar เหล็กนะของ TTY Off-Road นะคะ เป็น roll bar เหล็กแขนยาวสุดท้ายกระบะเลยนะคะ มาพร้อมกับตัวไฟเบรกดวงที่ 3 นั่นเองค่ะ และด้านท้ายนะคะ ข้อไฟท้ายสีก็ทำการใส่ให้เรียบร้อยแล้วค่ะ มาพร้อมกับสติกเกอร์นะคะ เป็นสติกเกอร์ฝาท้ายนะคะ ทรงของรถ Raptor นั่นเองค่ะ เฉดสีเทาอ่อนเหมือนกันนะคะ แล้วก็ตรงสือ Raptor สีดำตัดขอบเป็นสีเทาอ่อนนะคะ เพิ่มเติมในส่วนของเบ้ารองมือเปิดฝาท้ายนะคะ และคันนี้นะคะ รุ่น XLT นะจะมีเซ็นเซอร์กะระยะมาให้เรียบร้อยแล้วค่ะ 4 จุดนั่นเองค่ะ นี่เลยนะเดี๋ยวสินะคะจะพาไปชมความสวยของคันนี้นะคะ อีกหนึ่งรอบนะคะ ไปชมกันเลยค่ะ สิบอกเลยนะคะว่าคันนี้นะคะแต่งออกมานะคะ ได้ลงตัวและสวยงามมากๆเลยนะคะ ตัวรถสีน้ำเงินคันนี้นะคะมาในรุ่น XLT นะคะเกียร์ออโต้นะคะ ราคา 902,000 บาทนะคะ แล้วเราก็ทำการใส่นะคะ ชุดแต่ง F-150 นั่นเองนะคะ แล้วก็จุดเด่นนะคะ เป็นตัวกระจังหน้าทรงของ Raptor นั่นเองค่ะ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับรีวิวรถคันนี้สีน้ำเงินคันนี้นะคะ ถ้าเกิดพี่ๆท่านไหนนะคะ สนใจอยากแต่งแบบนี้อยากได้คันนี้นะคะ กดลิงก์ด้านล่างนะคะ แล้วก็กด Subscribe ไว้ด้วยนะคะ ไว้ติดตามนะคะคลิปต่อๆไปนะที่สีจะลงให้ชมนะคะ เบอร์ติดต่อนะของสีนะคะ 0835169832 นะคะ ออกรถฟอร์ดแต่งรถสวยต้องสิรินะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ